โปรเจกต์ 7 Career Project ทีม 15 เรื่องพระราชกฤษฎีกา วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 1.1 นิยามความหมายการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หมายถึง การบริหารจัดการทรัพยากรเศรษฐกิจและสังคม เพื่อการพัฒนาประเทศ โดยมีการเชื่อมโยงองค์ประกอบ 3 ส่วนของสังคมเข้าด้วยกันคือ ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน 1.2 พรด.บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2546 ให้ไว้ ณ วันที่ 9 ตุลาคม 2546 มีผลบังคับใช้วันที่ 10 ตุลาคม 2546 มีจำนวนทั้งสิ้น 9 หมวด 53 มาตรา ซึ่งเหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้คือ การปฏิรูประบบราชการ เพื่อให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศ และให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ส่วนที่2ครับเทคนิคและหลักการ เทคนิคการทำข้อสอบครับจะใช้วิธีการนำเป้าหมายจากหมวดที่1ครับเรื่องการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีอยู่ด้วยกัน7เป้าหมาย ซึ่งใช้วิธีการจำคำบางคำที่สามารถขยายเป็นประโยคหลักได้ ดังภาพที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ จำคำสีแดง ก็จะมีคำว่าสุขสามสิทธิ์ขั้นปรับดวกแล้วก็เมินครับสุขนะครับคือเกิดประโยชน์สุขของประชาชน3ก็คือเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐสิทธิ์ก็คือมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ขั้นคือไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติเกินความจำเป็น ปรับคือมีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการ ดวกคือประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวก เมินคือการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอ คำว่า3นะครับมาจากเป้าหมายที่2ก็คือเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ โดยสรุปได้เป็น6ข้อ ซึ่งในจุดนี้ผมจะขอเจาะข้อที่5ครับ5ครับการจัดสรรงบประมาณให้สำนักงบประมาณและกพลในกำหนดแนวทางเพื่อจัดทำแผนงบประมาณ และมีการกำหนดงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการใด งบประมาณจากภารกิจ1ตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการไปดำเนินการอย่างอื่น ซึ่งมีผลทำให้ภารกิจเดิมไม่บรรลุเป้าหมาย จะกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีให้ปรับแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกัน ซึ่งจุดนี้ผมจะขอเน้นคำว่าเมื่อได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีครับส่วนที่3นะครับข้อสอบนะครับ 3.1 ข้อง่าย การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้แก่การบริหารราชการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังต่อไปนี้ครับยกเว้นข้อใด จากโจทย์เนี่ยเขาก็จะเน้นคำว่าเป้าหมายนะครับแล้วก็ยกเว้นข้อใด เรามาดูกันแต่ละข้อครับเราจะใช้หลักการการจำคำบางคำนะครับซึ่งก็จะมีคำว่านะครับสุข30ขั้นปรับดวกเมินนะครับก็มาดูในช้อยกอไก่เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐขอไข่บริการประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมคอควายไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติเกินความจำเป็น และงองูมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าข้อไก่เนี่ยมีคำว่าสัมครับข้อควายมีคำว่าขั้น ส่วนข้ององูมีคำว่าสิทธิ์ซึ่งข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ เหตุผลที่ตอบข้อขอไข่อย่างหนึ่งครับก็เพราะว่าในหมวดที่1ของพระราชกฤษฎีกานี้นะครับได้ระบุเป้าหมาย7เป้าหมายครับซึ่งข้อขอไข่เนี่ยไม่มีระบุอยู่ในเป้าหมาย7เป้าหมายนั้นเลย ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่ครับ 3.2 นะครับข้อยากหากมีการกำหนดงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการใดแล้ว การโอนงบประมาณจากภารกิจ1ตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการไปดำเนินการอย่างอื่น ซึ่งมีผลทำให้ภารกิจเดิมไม่บรรลุเป้าหมาย หรือนำไปใช้ในภารกิจใหม่ที่มิได้กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติราชการจะกระทำได้หรือไม่อย่างไร ส่วนของช้อยนะครับกอไก่ไม่สามารถกระทำได้ ขอไข่กระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจากสำนักงบประมาณและกพลแล้วคอควายกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากคณะรัฐมนตรีให้ปรับเปลี่ยนแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกันแล้วงองูกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีให้ปรับแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกันแล้ว ข้อนี้นะครับตอบข้อคอควายครับ เหตุผลที่ตอบข้อนี้ครับมีระบุไว้ในหมวดที่ 2 มาตราที่ 18 นะครับส่วนข้อกอไก่ที่ผิดเนี่ยเพราะว่ามันสามารถทำได้นะครับไม่ใช่ไม่สามารถทำได้ ส่วนข้อขอไข่ที่ผิดนะครับเนื่องจากสำนักงบประมาณ แล้วก็กพลเนี่ยเป็นผู้กำหนดแนวทางเพื่อให้จัดทำแผนงบประมาณครับส่วนข้ององูนะครับที่ผิดเนื่องจากผู้อนุมัติต้องเป็นคณะรัฐมนตรีครับไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
ส่วนที่ 4 สรุป การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หมายถึงการบริหารกิจการทรัพยากรทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อการพัฒนาประเทศ โดยมีการเชื่อมโยงองค์ประกอบ 3 ส่วน คือ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน โดยพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ปี 2546 ให้ไว้ณวันที่ 9 ตุลา 2546 มีผลบังคับใช้วันที่ 10 ตุลาคม 2546 มีจำนวนทั้งสิ้น 9 หมวด 53 มาตรา ซึ่งมีเทคนิคในการทำข้อสอบ คือ จะใช้วิธีการนำเป้าหมาย จากหมวดที่ 1 เรื่องการบริหารบ้านเมืองที่ดี โดยมีด้วยกันทั้งหมด 7 คำ คือ สุข สำ สิทธิ ขั้น ปรับ ดวก เมิน